สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บดอกอัญชันกันค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูไข่เจียวดอกอัญชันนะคะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากจะเอาไปทำเป็นอาหารนะคะ ก็ยังเอาไปทำเป็นชาได้นะคะ โดยเอาดอกอัญชันไปตากให้แห้งค่ะ แล้วก็ผสมน้ำร้อนนะคะ ก็จะได้เป็นชาดอกอัญชัน ส่วนสรรพคุณของดอกอัญชันนะคะ ที่เรารู้กันทั่วๆไปเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องการบำรุงเส้นผมนะคะ ทำให้ผมเนี่ยเงางามดกดำค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยบำรุงสายตาได้ด้วย และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยชะลอริ้วรอยได้ และบำรุงผิวพรรณนะคะ ทำให้ผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงกระชับค่ะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับดอกอัญชัน ตอนนี้ก็เก็บได้เยอะพอสมควรแล้วล่ะค่ะ คิดว่าน่าจะพอสำหรับเมนูไข่เจียวดอกอัญชันของเราในวันนี้แล้ว เมนูนี้เราจะทานคู่กับน้ำพริกมะอึกค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ นี่คือดอกอัญชันที่เราเก็บมาในวันนี้ค่ะ ในจานนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอกไข่ไก่ค่ะ สามฟอง ใส่ในชาม และปรุงรสด้วยพริกไทย น้ำปลา ซอสฝาเขียวค่ะ จากนั้นก็ตีไข่แดงให้แตกก่อนนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็เอาดอกอัญชันค่ะใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเดือด แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ทอดจนไข่อีกด้านหนึ่งเหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วค่อยกลับด้านนะคะ เราจะทำเมนูนี้ทานคู่กับน้ำพริกมะอึกนะคะ ส่วนเมนูน้ำพริกมะอึกก็รอคลิปหน้าค่ะ จะมาทำให้ดูค่ะ เมื่อเรากลับด้านไข่แล้วนะคะ เราจะทอดต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าทอดนานเนี่ยจะทำให้ดอกอัญชันไหม้ได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ